สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูภาค่ะกับวิชาภาษาไทย เป็นอย่างไรบ้างคะกับชั่วโมงที่แล้วเด็กๆใช้กล้ามเนื้อมือ ฝึกรูปภาพโดยการโยงให้ตรงกับพยัญชนะ ชั่วโมงนี้ก็เหมือนกันค่ะครูภาจะมาสอน ตัวอักษรพยัญชนะไทยโดยการระบายสีนะคะ ให้พยัญชนะไทยตรงกับรูปภาพค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ววันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยค่ะหน้าที่9นะคะเด็กๆเปิดไปหน้า9ซึ่งครูภาก็ได้ยกตัวอย่างมาทำในดูมาสอนเด็กๆในบนกระดานนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มรู้จักพยัญชนะไทยกันเลยนะคะคอระฆังจอจานค่ะชอชิงค่ะฝอฝานะคะ ขอซอโซ่ค่ะขอขวด วอแหวนออ่างพอพานค่ะตัวต่อไปนะคะชอช้างซอโซ่ขอขวดแล้วก็ รอเรือทอธงพอสำเภาค่ะสุดท้ายเลยนะคะผอพึ่งค่ะพอพานรอจุฬา ค่ะในเมื่อเด็กๆมารู้จักพยัญชนะไทยของเราแล้วครูภาก็จะฝึกให้เด็กๆวันนี้นะคะระบายสีค่ะระบายสีตามจินตนาการที่เด็กๆชอบเลยจับให้แน่นนะคะค่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้า9แล้วนะคะรูปนี้เป็นรูปจานนะคะจานเด็กๆดูสิคะ เดี๋ยวครูภาจะระบายสีให้ค่ะ ค่ะจอจานนะคะอันนี้คอระฆัง อันนี้คือจอจานนะคะเด็กๆกลมๆลากไปข้างหน้านี่นะคะเด็กๆระบายสีไปในจอจานเลยค่ะ ระบายสีไปอย่างนี้นะคะให้สวยงามค่ะตัวต่อไปค่ะเด็กๆขอขวด ขอขวดของเรานะคะจะเป็นหัวขยักขยัก แต่หางไม่ยาว ไม่มีหางค่ะเด็กๆก็ระบายสีไปเลยที่ขอขวดค่ะ อย่างนี้นะคะตัวต่อไปค่ะอันนี้ค่ะวอแหวนเด็กๆคงรู้จักนะคะรูปภาพเป็นวอแหวนระบายเด็กๆดูสิคะอันนี้ วอแหวนออ่างพอพานพยัญชนะไทยเป็นดังที่ครูภาอ่านนะคะรูปแหวนเราก็ต้องระบายสีไปที่ วอแหวนค่ะเด็กๆค่ะในเมื่อเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้วตัวต่อไปค่ะเด็กๆอะไรเอ่ยซอโซ่ใช่ไหมคะเด็กๆก็มาดูพยัญชนะไทยเลยค่ะชอช้างชอช้างหัวกลมๆตัวต่อไปอ้าวซอโซ่ซอโซ่เป็นยังไงคะหัวจะขยักขยักแล้วก็หางยาวตัวต่อไปค่ะขอขวดก็หัวขยักเหมือนกันแต่ขอขวดไม่มีหางเพราะฉะนั้นรูปภาพของครูพาคือซอโซ่เด็กๆต้องหัวขยักค่ะแล้วก็รากหางยาวเมื่อได้แล้วระบายสีเลยระบายสีไปในทับพยัญชนะนะคะที่ครูพาทำให้ดู ตัวต่อไปค่ะรูปภาพเป็นอะไรคะทอธงค่ะทอธงชาติไทยเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ในสี่เหลี่ยมพยัญชนะรอเรือทอธงพอสำเภา เพราะฉะนั้นทอธงของเรา ค่ะตัวไหนเอ่ยทอธงรอเรือไม่ใช่ ดูนะคะทอธงของเราจะไม่มีวงกลมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นทอธงเด็กๆระบายสีตามครูพาเลยนะคะ ค่ะเอาละค่ะเมื่อระบายสีเรียบร้อยแล้วมาดูค่ะลอจุฬาว่าวแล้วค่ะตัวสุดท้ายของเราครูพาคิดว่าเด็กๆคงจะรู้จักว่าวหรือเรียกอย่างว่ารอจุฬานะคะ มาดูพยัญชนะไทยนะตัวไหนนะคะที่จะตรงกับว่าวมาดูเลยนะคะตัวนี้ผอผึ้ง พอพาน ลอจุฬาค่ะเพราะฉะนั้นลอจุฬาก็คือว่าวเราก็ ระบายสีไปเลยนะคะระบายสีค่ะ ค่ะ เด็กๆคะในเมื่อเด็กๆดูตัวอย่างบนกระดานที่ครูพาทำให้ดูแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมทำการบ้านหน้าเก้านะคะระบายสีค่ะระบายสีพยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพที่ครูพานะรบกวน